สิ่งหนึ่งที่หนังสือ It is Finished โดดเด่นมากสำหรับผมนะครับก็คือการที่เขาเนี่ยมักจะ เจาะไปถึงรากศัพท์ของไบเบิลภาษากรีกต้นฉบับนะครับทำให้เราเห็นมุมมองบางอย่างที่การแปลไบเบิลฉบับภาษาไทยหรือฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยมัน distort หรือมัน error ในบางจุดทำให้เราเข้าใจภาพพระเจ้าผิดไปพอสมควรนะครับเขาเริ่มต้นเรื่องนี้ตั้งแต่ การเกริ่นบทต้นๆแล้วก็เกือบทุกบทนะครับซึ่งมันเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกเปิดตาใจมากนะครับ คริสเตียนจำนวนมากมักจะถูกสอนจดจ่อในโรมบทที่7นะครับว่านี่ขณะอาจารย์เปาโลยังต่อสู้ดิ้นรนกับบาปนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีชัยชนะเราก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนกับบาปตลอดไปซึ่ง เป็นอะไรบางอย่างที่เข้าใจพระเจ้าผิดไปพอสมควรนะครับเพราะว่า พระธรรมโรมตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่7เนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่ข่าวประเสริฐที่แบบ ที่มันใช่นะฮะเป็นแค่การเกริ่นนำนะครับบทที่8เป็นต้นมาเนี่ยคือเนื้อหาที่แท้จริงของข่าวประเสริฐนะฮะ ทีนี้พอเราแยกแยะไม่ออกเราก็จะเอามายำเป็นอาหารและเราก็จะเข้าใจผิดนะครับคือสิ่งที่บทนี้เขาต้องการสื่อสารเขาก็เลยจะบอกว่า ไอ้พระคัมภีร์โรมบทที่7เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ พวกเรานะครับคือหมายถึงว่า คือจริงๆก่อนบทที่7มาเขาในเล่มนี้ในบทนี้เขาจะบอกว่ามีบทที่5 6แล้วก็7แล้วก็8นะครับคือบทที่5 6เนี่ยจะเหมือนกับบอกถึงอัตลักษณ์ของเราที่เป็นใหม่หรืออัตลักษณ์ของมนุษยชาติใหม่ในพระเยซูคริสต์แต่อยู่ดีบทที่7โผล่แทรกขึ้นมาเหมือนกับว่าเรายังไม่หลุดนะฮะแล้วก็บทที่8เนี่ยหมายถึงว่าหลุดแล้วอะไรเงี้ยเหมือนกับมันแทรกขึ้นมาตรงกลางครับทีนี้ คุณโรบินสมิธเนี่ยเขาก็ได้มาแกะนะครับว่าจริงๆแล้วบทที่7เนี่ย มันไม่ใช่นะครับเพราะว่า คือเหมือนกับ อยู่ดีเขียน5 6แล้วอยู่ดีบทที่7ดูเหมือนมันขัดแย้งนะครับแล้วบทที่8ก็มาเหมือนกับต่อจากบทที่6อีกทีนึง ซึ่งบทที่7เนี่ยเขาบอกว่า ผู้อ่านหลักเนี่ยบทของบทที่7ก็คือคนที่ยังอยู่ใต้ธรรมบัญญัติผมก็แบบเหวอเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะเพราะว่า เราเข้าใจมาตลอดว่าพระคัมภีร์โรมเนี่ยเขียนถึงคนต่างชาติทั้งหมดนะครับแต่ว่า พอคุณโรบินสมิธแยกแยะแล้วเนี่ยพระธรรม โรมเนี่ย จะมีอยู่2ส่วนที่เขียนคำว่าข้าพเจ้าเขียนถึงท่านคนที่เชื่อธรรมบัญญัติหรืออยู่ใต้ธรรมบัญญัติ ซึ่งก็คือหมายถึงคนยิวนะฮะแล้วก็ พอจะมีบทอีกบทหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็คือบทที่11บอกข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลายที่เป็นคนต่างชาติก็คือคนที่ไม่เคยอยู่ใต้ธรรมบัญญัตินะฮะ แสดงว่ามันมีผู้ฟังอยู่2ส่วนก็คือคนที่เชื่อธรรมบัญญัติก็คือ คนที่เชื่อกฎหมายของ ท่านโมเสสนะฮะแล้วก็บทที่11เนี่ยจะเป็นผู้ที่เชื่อ ในพระคุณของพระเจ้าอะไรประมาณนี้ซึ่งแบบโอ้โหแบบผมรู้สึกว่าน่าทึ่งมากที่คุณโรบินสมิธเนี่ยมีสติปัญญาในการแยกแยะพระคัมภีร์ได้ขนาดนี้นะครับก็ผมยังไม่เคยอ่านความคิดแบบนี้จาก บทความไหนนะครับมาเจอเล่มนี้ผมอึ้งไปเลยฮะรู้สึกว่าโอ้สุดยอดมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดพระคัมภีร์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Passion Translation ก็คือเป็นพระคัมภีร์ที่แน่ๆที่อาจารย์สายพระคุณหลายคนเนี่ยเขา reference แต่อาจารย์ที่เป็น traditional นิยมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบเล่มนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะการแปลที่มันหลายๆอย่างมันขัดแย้งกับความคิดเก่าๆของเขาอยู่นะครับ ก็จะมีนะครับ ในพระธรรมโรมนะฮะ โรมบทที่7นะฮะพอเราดูตรงนี้นะฮะจะเห็นชัดเลยว่า I write to you dear brothers and sisters who are familiar with the law เห็นไหมฮะ ก็คือคนที่คุ้นเคยกับธรรมบัญญัติเนี่ยชัดเจนว่าบทที่ 7 เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยเขาก็สื่อสารกับคนที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัตินะครับพอมาบทที่ 11 เนี่ย ตอนแรกผมก็หาตั้งนานนะฮะ แล้วก็แบบ เหมือนกับ หาผิดข้อนะ จริงๆ ไม่ได้ข้อ 3 นะครับ ไปจะเป็น 11 ข้อ 13 เนี่ย now เห็นไหม now I speak to you who are not Jewish นี่เห็นไหมเห็นไหมครับว่าแยกชัดเจน แสดงว่าตั้งแต่บทที่ 7 จนถึงบทที่ 10 เนี่ยโฟกัสหลักน่าจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติคือคนยิว หรือคนที่เชื่อธรรมบัญญัติของโมเสส แต่พอบทที่ 11 ปุ๊บ ก็จะสื่อสารกับคนต่างชาติคือพวกเราทั้งหลายที่ไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติของโมเสส เห็นไหม I speak to you who are not Jewish since I am apostle to reach the non-Jewish people ก็คืออาจารย์เปาโลถูกใช้มาเพื่อที่จะสื่อสารข่าวประเสริฐกับ คน ที่ไม่ใช่คนยิวอะฮะ แล้วก็เนี่ย อันนี้ก็เป็นฉบับ NIV เขาก็จะแปลอีกสำนวนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เขาจะเขียนว่า ตรงนี้ Do you not know, brother and sister, for I am speaking to those who know the law นะ know the law ก็คือว่าคนที่รู้จักธรรมบัญญัติ พันธสัญญาเก่านะครับ แล้วก็พอบทที่ 11 เนี่ยเขาก็จะเขียน ในข้อที่ 10 13 นะฮะเห็นไหมตรงนี้เขียนว่า I am talking to you Gentile I in as much as I am the apostle to Gentiles อันนี้จะเป็นฉบับ Mirror Bible เนี่ยก็จะแปลค่อนข้างที่จะสละสลวยนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู ใช้เวลาเปิดหน่อยนี่อันนี้เขียนว่า I write to you in the context of your acquaintance with the law ฮะมีคำว่า with the law แล้วก็ข้อ 11 13 เนี่ย ตรงนี้ก็เขียนว่า In my capacity of representative of the good news to Gentiles, I will speak in such a way that the clarify of my conclusion ก็คือเขียนถึงคนต่างชาตินะครับ ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับว่า คือเล่มนี้ค่อนข้างที่จะแบบละเอียดมากนะฮะแล้วก็ คือมันจำเป็นที่คริสเตียนจำเป็นจะต้องเรียนหนังสือนะครับ เพื่อที่จะเข้าใจนะครับ คือเราจะเอาแต่นมัสการพระเจ้าด้วยเพลงอย่างเดียว ก็คงไม่พอนะฮะความเข้าใจหรือความรู้เนี่ยสำคัญนะครับ แล้วต้องเป็นความรู้ที่เป็นแนวทางพระคุณด้วยถึงจะเกิดผล